สวัสดีครับอ่าวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับกับเจ้าอุ๋ยนะครับได้มาออกเดินทางมาแอวกันครับ อ่าตอนนี้เขาอยู่ที่ <coughs> ฝ่ายกั้นน้ำ ทางเข้าท่าทรายเชียงรายแลนด์นะครับเนาะนี่นะครับอยู่แถวดงประซัก อำเภอเวียงเชียงรุ่งนี่นะครับ อ่าพอดี อ่าพระลุงเปิ่นกำลังจะตอดแหนะครับอ่านี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเขาจะมาพอเปิ่น อ่า ตอดแหสักสามสี่กำนะครับว่าจะได้ป่าก่อนนะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับอืม สวัสดีครับ ฮะ ให้เขาไปซ่อนไซเบสจ้ะ โอ้ โอ้ทีเดียวได้ลาบอ่ะ อืม อันนี้เขาอยู่ที่ ฝ่ายนะครับ ทางเข้าเชียงรายแลนด์ น้องๆอุ่นมากำเบ็ดกันด้วย อันนี้ก็เมาแห่ ต่อปลาสร้อย อันนี้เซียนเบ็ดทั้งนั้นเหรอ <laughs> อ่าเดี๋ยวพอน้องๆบอกว่า กำเบ็ดปรากฏด้วยนะครับ อืม สักสองกำนะ โหลาบละ คอยติดตามผลงาน อืมต้องดึงเร็วๆหน่อยน้ำปลาไป ให้มันเจียว อืมโอ้โอ้โอ้ มาดู น้ำมันจะแห้งอยู่ ฝ่ายน้ำล้น โอ้ ปลามันขึ้นมาเล่นน้ำ โอ้ตะเพียนตัวเป็นงามนะครับเนาะ โอ้นี่มันเจ็บตะเพียนกันฮะ
ป๋า ใส่อะ ปากป๋าอย่าง
อืม เนาะ โอ้สามกำ พอกินแล้วครับนี่ โอ้ย นี่ได้มาแอว ครับ มากำเดียวนะครับนี่ ตอดแห่สามกำได้ป่าพอกินแล้วครับขาบแมลงนี่อืม คนเลี้ยง อืมเลี้ยงไม่มี อ๋อ อ่าอ่าใช่ อืม ไม่มีอ่ะไม่มีข้อหา อืม อืมแต่ยังว่าน่าจะมีนะ อืม ธรรมชาติ อืม อ๋อ อืม โอ้ได้ปูหลบนะครับนี่ อ่าตัวสองตัว โอ้ได้ไม้ตัวแล้วครับตัวจัดงาม โอ้สองสามกำได้พอกินแล้วครับเนาะ <laughs> โอ้สบายมากนะครับก็เข้าน้ำแดงนี่ นะครับ อ่านี่เป็นบรรยากาศมัน อันนี้กับฝน ตกนะครับหลายที่หลายตั้งขึ้นก็ตกในเมืองนะครับเมืองเชียงไฮ้ ฟ้าก็ห้อง เป็นรุ่นกันพอครับ โอ้ถ้าตอดแล้วใจฟัง ดึงนะครับเพราะว่าอันแหมันจะไหลไปหน้ามันหน้ามันเจียวนะครับ โอ้ฟ้ากับห้อง โอ้เราไม่ฟ้าวครับ นี่เป็นปิ้งมาฟัง ฟังเพ่เหมือนกันนะครับเพ่เนี่ยป่าจะขึ้นดี สังเกตมาแล้วนะครับเมื่อกี้ตอด มาสามสี่กำอืม โอ้ฝนก็เริ่มจะอ้อยจะตกแล้วนะครับเนอะ ครับช่วงนี้ น้ำนะครับท่วมหลายจังหวัดนะครับเนาะอ่านะครับ ได้ขอให้สู้ๆนะครับโควิดก็ดีกว่าเนาะน้ำก็ดีท่วมนะครับยุ่งนะครับเนื้อนี้นะ นี่ใจแห่เอ็นนะครับเนาะ อ่า มันมีเป่าเลยนะครับถ้ามันได้มันนะ กี่ศอกครับใจนี่ อ๋อ โอ้ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วนะครับโอเคนะครับวันนี้คลิปนี้ก็เอาหอมปากหอมคอมาแวะพอบน วันนี้น้องๆเขาไปจำเบ็ดหลุมนะครับเมื่อกี้สี่หันนะครับ ย่ายโมงปวดแถวนี้มันมากินนะครับ คนทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาให้กำลังใจชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานนะครับเออนี่ต้องขอบคุณลุงบนตัวเนอร์นี่นะครับอืม <coughs> ตอดแหงพอ ข้างบางทีนะครับก็ตอบคอมเมนต์จ้าไปหน่อยก็ขอสมาภัยนะครับติดภารกิจนะครับช่วงนี้นะ เพราะที่บ้านที่ดอยหลวงเนี่ยกำลังจัดเลือทำใหม่นะครับเฉพาะปืนบ้านเนาะมันก็เลยไม่ค่อยว่างนะครับเตียวไปเตียวมา วันนี้ว่าจะมาหาลุงศรีนะครับลุงศรีอยู่โซนไหนวะนะครับพอดีเปื่อนลูกในเมืองมานะครับ เซียนจากบ้านดูจะมาหาแต่จะปาไปปักเบ็ดนี่แถวๆหลังอำเภอเวียงเชียงรุ่ง โอเคนะครับอ่าในคลิปหน้ามีอย่างแนะนำให้คอยติดตามใครชอบบรรยากาศบ้านๆมีอีกก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนนอกเป็นช่องก็ช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพักกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับอุ้ยไปเดินทางเขา อืมฝนตกแล้วครับอืม